นายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองได้ชี้แจงในฐานะคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณากฏหมายนิรโทษกรรมว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาศึกษาเรื่องการนิรโทษกรรมให้กับผู้ถูกกล่าวหาผู้ถูกดำเนินคดีผู้ถูกศาลตัดสินลงโทษและผู้ถูกคุมขังในเรือนจำไปแล้ว ซึ่งเดินหน้าประชุมไปแล้วเป็นเวลา3เดือนโดยมีตัวแทนทุกพรรคการเมืองผมในฐานะคณะกรรมาธิการสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีคณะกรรมาธิการได้พูดคุยกันอย่างกว้างขวางและได้เชิญผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาร่วมพูดคุยไม่ว่าจะเป็นนปช.คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อกปปส.นายถาวรเสเนียมพันธมิตรนายสุริยะใสกตศิลาคนรุ่นใหม่น้องไม้และตัวแทนไอรอมาพูดคุยกันอย่างครบถ้วนความเห็นเกือบทั้งหมดให้นิรโทษกรรมในเหตุการณ์ต่างๆเริ่มตั้งแต่การยึดอำนาจปี 2549 สมัยพลเอกสนธิบุญยรัตกลินยังคงพูดคุยในรายละเอียดของคนที่โดนคดี 112 ว่าจะรวมอยู่ในนี้หรือไม่หรือจะทำเช่นไรผมได้ไปแสดงความคิดเห็นกับคณะสมานไมตรีจัดโดยอาจารย์โคทมอาริยารวม2ครั้งแลกเปลี่ยนแนวความคิดเห็นกับทุกกลุ่มสรุปว่าเราเริ่มต้นกันใหม่เถอะผมเชื่อมั่นว่าเปิดสภาต้นเดือนกรกฎาคมนี้คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จก็จะส่งไปขอความเห็นสภาจากนั้นส่งให้รัฐบาลและคณะรัฐมนตรีจะเสนอกฎหมายในนามรัฐบาลก็ได้หรือส่งกลับไปให้แต่ละพรรคเสนอก็ได้โดยรัฐบาลสนับสนุนและผมเชื่อว่าฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลและประชาธิปัตย์ก็เห็นด้วยหากไม่ติดขัดอะไรมากผมคิดว่าไม่เกินสิ้นปีนี้เราอาจได้เห็นกฎหมายนิรโทษกรรมเสร็จสิ้นจากนั้นคนที่เกี่ยวข้องจำนวนมากจะได้พ้นทุกข์ รัฐบาลชุดนี้นำโดยนายกเศรษฐาทวีสินจะนำพี่น้องทุกกลุ่มหันหน้าคุยกันแม้แนวความคิดจะแตกต่างกัน รัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชน